โต้ยังไม่กินเลยมีแข็งแรงแข็งแรง
ดูลูกสาวมันก่อน
ใช่ไม่มีน้ำเลย
ถมดินอีกรอบนะคะ เอ้ย
ไปอีกแล้ว
ขุดดินอีกรอบ
แม่ลูกอ่อน
เพื่อทำแปลงผัก
เออ คนมันจะไป ถ้าไม่ไปทุกทีมันจะนอนตรงเนี้ย
แปลงนู้น
เนี่ยมันชอบใส่
ผักบุ้ง มีต้นพริก เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นพริกกัน
ท้องมันออกลูกมัน
แค่ต้นเล็กๆนะคะ ก็มีลูกเห็นไหม ปุ๋ยน่าจะดีมาก ดูดิ อันนี้นะ เล็กนิดเดียว ถ้าแบบฝ่ามืออะ แต่ก็มีลูกนะคะ
ปลูกง่ายอินทผลัม โตไปนะ
ตรงนู้น
ลูกที่ร่มก่อนตอนเป็นผัก ไม่ต้องผสมพันธุ์แน่
คือคนขุดดินก็ถอดเสื้อนะคะ แล้วแดดกำลังมาก็ เสียดายผิว
สามต้นได้
รอบๆเราก็จะปลูกเป็นมะละกอ
แล้วมันก็ปลูกที่กัน
เราจะปลูกไว้ก่อน ถ้าต้นใหญ่เราก็จะขุดไปไว้ข้างหลังตรงนู้น
ไม่ปลูกไปปลูก
อันนี้ก็ขุดไปก่อน
โคกหนองนาสักอันเนาะ ต้น
เดี๋ยวจะพาไปดูโคกหนองนานะคะ ตอนเย็น ใช้จอบขุดแล้วก็ใช้อะไรนะ
ค่ะ
เสียม คาด เดี๋ยวเราจะลงตอนเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเย็นมัน ไอ้นี่ใช่ปะ เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้
ใช่เหรอ
แม่บอก
นี่ก็ปลูกเย็นเพราะอะไรไม่ร้อนแดด
อ้าว มันไม่ร้อนแดด
ไม่ร้อน
ไป ยาวไปถึงตรงนู้น ตรงนู้นก็จะเป็น เนี่ย อินทผลัมมี1ต้น 2ต้น 3ต้นนะคะ
เนี่ยเขาก็เขาถาม
อันนี้ผักบุ้ง มีต้นตะไคร้อยู่ริมตลอด
หมด อายุไข ผักบุ้งหมดอายุไขแล้ว
ใคร เนี่ยแหละพี่เสียงเขาคุย เนาะ ผมว่า น่าจะคุยกันพูดกันต้องเสียงมันคล่องตรงนั้น
อันนี้คือการเกรดดินใช่ไหมคะ เฮ้ย
ตีกรอบตีกรอบ
ซัมเมอร์ มาเลย พี่แจ๊ค อันนี้เราจะทำเป็นสระน้ำให้จิมมี่นะคะ
น้องสระน้
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบ เราทำสวนนะคะ ตรงหลังบ้านเรา วันนี้คือหลังบ้านเรา มีต้นมะขามใหญ่
ำสวนคนซิ่ง
เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรคะ เล้าไก่ เท้าเอาไว้ไหมคะเท้า วันนี้เราจะทำเล้าไก่กันนะคะ นี่ต้นอินทผลัม แต่ไม่รู้ว่ามันต้องฟาดยังไงอะค่ะ มีต้นสะเดาเก็บมาแช่เพื่อที่จะไปเพาะต่อ หรือเปล่าไม่รู้ ดูต้นพริกของเรานะคะ เห็นไหม เฮ้ย แต่พริกอันนี้ทำไม <coughs> เพิ่งเด็ดไปเมื่อคืนเหรอ
เพราะว่าย้ายไปปลูกที่อื่นมะพร้าวไม่ได้
จริงเหรอ
ย้ายดิ พร้าวตอนนี้ย้ายไปตรงอื่นเนี่ย
น่าจะเด็ดไปแล้วอันนั้น อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูต้นชะอม
ไปเด็ดมาไหนจะทอด
ทำได้3แปลงแล้วค่ะ เดี๋ยวตรงนี้อีก ตรงนี้อีก เพราะว่าเคยปลูกไปแล้ว แต่ทีนี้ว่า นี่ต้นชะอมของเรา สวยไหม มะละกอ
ย้ายไปที่อื่นมันไม่ได้กินหรอก
ได้ดิ มันอยู่หมิ่นไง ผักหวานปะ นี่ผักหวานไหม อันนี้อะไร พ่ออันนี้อะไร กะเพรา ตะไคร้ มะละกอ มะละกอมีหลายต้นแล้วค่ะ ก็ปลูกไป เฮ้ย
มันตูดจันเหรอ